สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการใช้ตัวอักษรนะครับ เพื่องานออกแบบนะฮะ จะเรียกว่า Typography ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเรียกฟอนต์ก็ได้นะครับ จริงๆ เทคนิคในการใช้ตัวอักษรเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้ในแค่ Canva Pro หรือ Canva อย่างเดียวนะครับ สามารถประยุกต์ใช้กับงานออกแบบอื่นๆ ได้ทั้งหมดเลยนะฮะ เรามาดูในเรื่องของ mindset ก่อนว่าจริงๆงานออกแบบนะครับไม่ใช่ศิลปะนะครับ ดังนั้นเนี่ยศิลปะเนี่ยมันเปิดกว้างนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกแต่งานออกแบบเนี่ยก็จะมีกฎในการออกแบบเพื่อจะสามารถสื่อสารได้ดีนะครับ อันนี้คือ mindset ที่ อยากให้ปลูกฝังไว้ ในการดีไซน์ของเรานะครับ อันนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราแบ่งเพศนะครับของงานดีไซน์เป็น feminine กับ masculine นะครับ feminine ก็คือจะดูนุ่มนวลนะครับอ่อนหวานนะครับ masculine ก็จะดูเป็นผู้ชายเนาะแข็งแรงแข็งกร้าวนะครับ วันนี้เราจะเน้นเรื่องของตัวอักษรซึ่งแน่นอนนะครับก็จะมีเรื่องของการแบ่งเพศแบบเดียวกันนะครับ การออกแบบมีทั้งเรื่องสีด้วยเรื่องภาพด้วยนะครับ สีเนี่ยเรามีวิดีโอแยกเอาไว้ในเรื่องของการใช้จิตวิทยาสีในการออกแบบแล้วนะครับ ลองไปติดตามดูในช่อง YouTube vgrowth นะครับ การดีไซน์เนี่ยหลักการสำคัญก็คือเราต้องการให้สมองจดจำนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันมีหลักการของมันอยู่แล้วว่าเอ๊ะแบบไหนจะทำให้สมองจดจำดีที่สุดนะครับ เราลองไปดูกันเนาะ ขนาดและความสำคัญนะครับ มีความสำคัญมากในการที่จะจัดเรียงตัวอักษรนะครับ ให้นึกถึงหน้าใน หนังสือพิมพ์เนาะแต่จริงๆ ทุกคนบางคนก็อาจจะไม่ได้เห็นหนังสือพิมพ์แล้วแต่พอนึกภาพออกนะครับว่า headline เนี่ยจะต้องเป็นตัวหนังสือที่ใหญ่สุดแล้วก็มีแค่หนึ่งเดียวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น sub headline คือตัวหนังสือที่รองลงมานะครับ แล้วก็เป็นพวก text ทั่วๆไปนะครับ อันนี้คือการแบ่งเลเวลนะครับ ความสำคัญเนาะแล้วก็ขนาดนะครับเลเวล1ก็คือต้องขยายขนาดใหญ่สุดก็คือ headline นั่นเองนะครับ ต่อมาก็คืออันนี้เป็นหน้าตาของฟอนต์ที่เรียกว่า feminine font นะครับ ก็จะมีความอ่อนช้อยนะครับ นุ่มนวลละมุนละไมนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็น masculine เราก็จะเห็นว่ามีความแข็งๆนะครับ ความคมๆนะครับ ประมาณนี้ ความเท่ๆนะฮะ การเลือกประเภทตัวอักษรนะครับ เลือกอย่างไรนะครับ ก็จะมีการแบ่งประเภทเอาไว้นะครับ ว่าถ้าต้องการให้น่าเชื่อถือเนี่ยเราใช้ฟอนต์ที่เรียกว่า serif นะครับ serif เนี่ยจะต้องการให้การ ดูงานดีไซน์แล้วดูจริงจังอ่านง่ายนะครับ น่าเชื่อถือเนาะเช่นพวกหนังสือพิมพ์นิตยสารหรือ ฟอนต์ที่เป็นชื่อของมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยครับเป็นต้นเนาะ สังเกตเห็นว่าจุดแตกต่างก็คือให้สังเกตเห็นว่า ฟอนต์ serif เนี่ยจะมีฐานนะครับมีฐานนะครับขึ้นมาชัดเจนนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ sans serif นะครับก็คือ sans serif เนี่ยจะเป็นฟอนต์ทันสมัยแล้วก็ไม่มีฐานนะครับ ถ้า serif ของเมืองไทยก็จะเป็นหัวกลมๆนะครับ sans serif ของ ประเทศไทยก็เป็นลักษณะแบบเดียวกันก็คือไม่มีหัวกลมนะครับ เป็นลักษณะของฟอนต์เรียบๆเท่ๆนะครับ ต้องการสื่อสารชัดเจนทำเว็บไซต์ทำโลโก้นะครับ ดูทันสมัยเป็นต้นนะครับ ส่วนตัวที่เป็นสคริปต์เนี่ยก็จะต้องการความหรูหรานะครับ จะเห็นในการ์ดเชิญนะครับ พวกโปสเตอร์แต่งงานนะครับ แสดงถึงความอ่อนหวานนะครับ สื่อถึงอารมณ์นะครับ ส่วน decoration เนี่ยเราต้องการฟอนต์มันเป็นฟอนต์ประดิษฐ์นั่นเองนะครับ ก็คือต้องการความแปลกใหม่ บนปกหนังสือหรือพวกโปสเตอร์ภาพยนตร์นะครับอ่ะเราลองมาดูหน้าตากันนะครับ อันนี้คือการเปรียบเทียบเนาะน่าเชื่อถือคือ serif ก็จะเห็นสังเกตเห็นนะครับ ว่ามันมีความนิ่งเนาะมีความแบบ ดูเป็นทางการ ส่วนทันสมัยเนี่ยนะครับก็จะเป็นฟอนต์ serif ที่มันไม่มีหัวนะครับ จะเป็นลักษณะของดู modern เลยนะครับ ส่วนที่เป็นหรูหราเนี่ยก็จะเห็นเป็นลักษณะของการที่ไปอยู่บนพวกการ์ดเชิญต่างๆนะครับ ตามตัวอย่างเนาะส่วน decoration เนี่ยก็จะไปอยู่ลักษณะของ ตัวหนังสือที่มีการประดิษฐ์เป็นโลโก้ เป็นหน้าปกชื่อเรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของประเภทในการแบ่ง ซึ่งมันมีเยอะกว่านี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือแค่ให้ดูเฉยๆนะ อาจจะมีฟอนต์การ์ตูนฟอนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ นี้ เราลองมาดูเว็บนะครับ ทั้งหมด 3 เว็บไซต์นะครับ ที่เราจะดูเปรียบเทียบแล้วก็เลือกฟอนต์นะครับมาดูเว็บแรกนะครับ เว็บแรกเนี่ยคือ DaFont นะครับ ผมไปที่หน้าแรกของ DaFont เนี่ยเราจะเห็นว่า ข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะแบ่งประเภทเป็นแฟนซีนะครับ เป็นแบบเทคโน เป็น bitmap อะไรนี่นะครับ มากกว่าที่ผมบอกเมื่อกี้อีกนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ลองเข้าไปดูเนาะ ถ้าสมมติว่าเราคลิกที่แฟนซีแล้วเป็นการ์ตูนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีฟอนต์ที่เป็นการ์ตูนนะครับโผล่ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าต้องการรู้ว่าเราต้องการใช้งานเนี่ย แล้วคำที่เราจะต้องใช้งานเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ลองพิมพ์ลงไปนะครับ ผมลองพิมพ์นะเว็บไซต์นะครับ vgrowth ลงไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ จากเดิมเนาะก็จะเป็นคำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็จะกลายเป็น vgrowth ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือฟอนต์การ์ตูนนะครับ เปลี่ยนเป็น comic นะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ comic อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการในการที่จะลองดูนะครับฟอนต์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถ ดาวน์โหลดตรงนี้มาได้นะครับ ก็สามารถที่จะเอามาใช้งาน ในคอมพิวเตอร์เราได้นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการเอาไปใช้งานใน Canva ลองไปพิมพ์ชื่อฟอนต์ดูครับว่ามีฟอนต์ในนั้นหรือเปล่านะฮะ ครับเวลาเราใช้งานเนาะในฟอนต์เนี่ยนะครับ ไปคลิกดูเนี่ยนะครับ มันก็จะมีฟอนต์พวกนี้นะครับ ให้เราได้ใช้งานนะครับ ก็จะมีค่อนข้างเยอะเนาะ ฮะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกฟิลเตอร์นะครับเราก็จะเลือกนะครับ เลือกได้เนาะ เลือกของประเภทของ ตัวประเทศได้นะครับ ว่าเราต้องการฟอนต์ประเภทไหนนะครับ แล้วก็จะมี ฟอนต์ที่เป็นตัวอย่างขึ้นมาให้เห็นนะครับ serif sans serif ประมาณนี้นะครับ โอเค กลับมาที่เว็บนะครับ อันนี้คือ DaFont นะครับ ต่อมาก็คือฟอนต์ที่เรียกว่า Font Squid นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟอนต์ที่เป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เราลองดูตามแท็กก็ได้นะครับ ถ้ากดตรงแท็กเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะแบ่งประเภทที่มีความแตกต่างจากเว็บไซต์เมื่อกี้นี้เหมือนกันนะครับ ก็คือแล้วแต่ว่าเขาจะเรียก ว่าอะไรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยลองกดเข้าไปดูนะครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้ฟอนต์ตัวนี้เนาะสามารถ test drive ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือสามารถพิมพ์นะครับ แล้วก็ ดูว่าออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะบอก license ด้วยว่าสามารถใช้อะไรยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าต้องการปุ๊บก็กด ที่บางตัวก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับดาวน์โหลดตัวที่เป็น TTF ตัวนี้ไปใช้นะครับ ต่อมานะครับอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เราเรียกว่า Google Font นะครับ font.google.com นะครับ อันนี้ก็จะมีในเรื่องของฟอนต์อยู่ประมาณ 1,708 นะครับ ก็หลาย ๆ ตัวก็จะอยู่ใน Canva แล้วนะครับ ตัวนี้จะมีฟิลเตอร์นะครับ เลือกภาษาได้นะครับ เราสามารถเลือกที่เป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยนะครับ ก็พิมพ์ไปนะครับ ก็จะมีฟอนต์ภาษาไทยอยู่ทั้งหมด 32 ฟอนต์นะครับ เรากดเข้าไปดูเนาะ ก็อันนี้เนี่ยลองไปพิมพ์ตัวนี้นะครับ ลองหาดูว่ามีอยู่ใน Canva แล้วหรือยังนะครับ อย่าง Prompt เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นฟอนต์ที่อย่างที่ผมบอกเนาะ Sans Serif ก็คือเป็นฟอนต์ที่แบบดูทันสมัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสามารถกด get font ได้ด้วยนะ ก็คือสามารถที่จะดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วมาใช้งานในตัวที่เป็น คอมพิวเตอร์เราได้นะฮะ โอเค ถัดไปนะครับ เรามาดูในเรื่องของขนาดช่องว่างแล้วก็ตัวอักษรที่เหมาะสมนะครับ ตัวขนาดเนี่ยก็คือมันจะต้องอ่านได้ชัดเจนนะครับ ไม่เพ่งเนาะแล้วก็ตัวขนาดก็สอดคล้องกับงานที่เราดีไซน์เนื้อหานะครับ สื่อสิ่งพิมพ์ที่เป็นพวกขนาด A4 A3 อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ต้องมีลำดับชั้นนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวขนาดฟอนต์นะครับ อย่างที่เราเกริ่นไปแล้วเนาะก็คือตัว title มันก็ต้องใหญ่สุดนะครับแล้วก็ลดหลั่นลงมานะครับ ส่วนช่องว่างเนี่ยจะแบ่งช่องว่างเป็นลักษณะ 2 แบบนะครับ ก็คือช่องว่างที่ ระหว่างตัวอักษรนะครับ กับช่องว่างที่เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างบรรทัดนะครับลองผมลองทำให้ดูเนาะ อันนี้เป็น 2 บรรทัดถูกไหมครับ ตอนนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นช่องว่างที่เป็นช่องว่างปกตินะครับ ดูตรงนี้นะครับก็คือ spacing ตรงนี้นะครับ เราไปที่ นะครับ space ที่เป็น0นะครับไปที่0นะครับ อันนี้ก็คือเป็นช่องว่างที่เป็นช่องว่าง แบบปกติมาตรฐานนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการขยายช่องว่างตรงนี้นะครับ ให้มีความกว้างมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการขยาย หลาย ๆ ครั้งการขยายช่องว่างมันทำให้ตัวหนังสือที่มันเป็นตัวหนังสือเล็กครับ ขยายช่องว่างมันก็ทำให้อ่านสบายตาขึ้นนะครับ ส่วนระหว่างบรรทัดนะครับ บางทีเนี่ยมันห่างเกินไปเนาะก็คือค่ามาตรฐานอยู่ที่1เนี่ยนะครับ มันอาจจะดูชิดกันหรือดูห่างกันเกินไปอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะขยายได้เนาะ นะครับ ประมาณนี้ก็จะขยับ นะครับ เพื่อความอ่านง่ายสบายตานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การ ดูในเรื่องของการทำเรื่องช่องว่างนะครับ แล้วก็สามารถเซตนะครับได้นะครับตามที่เราต้องการนะครับ แต่ก็อย่าห่างเกินไปเพราะไม่งั้นมันจะดูตลกและอ่านยากนะครับ โอเค ต่อมานะครับ จะมีคำถามเรื่องของขนาดตัวอักษรนะครับ ว่าต้องใช้ขนาดกี่ point ขนาดกี่พิกเซลนะครับ จริงๆในตัวที่เป็น template ของ Canva เนี่ยมันจะมีดีไซน์พวกนี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นลองยึดดีไซน์พวกนี้ ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราจะทำโปสเตอร์ A4 ครับ เราเลือกดีไซน์ได้แล้วปุ๊บเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าฟอนต์นะครับก็จะมีฟอนต์ไซส์ 86 ซึ่งเป็นใช้เป็น title นะครับ แล้วก็ไซส์ 16 เนี่ยจะเป็นไซส์ของตัวหนังสือทั่วๆไปที่อยู่ในงานดีไซน์นะครับ แน่นอนเราสามารถขยับได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราปริ้นเป็นโปสเตอร์เนี่ยบางทีเราติดบอร์ดเนาะกับเราปริ้นเพื่อให้คนดูระยะใกล้นะครับ ขนาดของ title เนี่ยต้องไม่เท่ากันถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดติดบอร์ดเราต้องดูไกลๆได้ title มันอาจจะกลายเป็น 100 120 ก็ได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราดูใกล้ๆแจกในที่ประชุมบนโต๊ะเนี่ยก็อาจจะ ลดไซส์ลงมานะครับนั้นทุกครั้งเนี่ยเราต้องมีการปริ้นออกมาเพื่อ test ก่อนว่าโอเคมันใหญ่ไปไหมหรือมันเล็กเกินไปนะครับ ก็ปริ้นมาสัก1ใบแล้วก็มาดูดีไซน์นะครับ เหมือนกันนามบัตรก็จะมีไซส์ที่มีขนาดเล็กนะครับ เช่น9คูณ10 เซนเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยไซส์ของตัวหนังสือนะครับที่มันเป็นชื่อหรือเป็น title หลักเนี่ยก็เหลือแค่ 12 นะครับ แล้วก็ไซส์ที่เป็นพวก detail พวกเบอร์โทรพวกอีเมลเนี่ยก็เหลือ 7 นะครับ แน่นอนก็ขยับขึ้นได้ตามความเหมาะสมนะครับ ก็ แน่นอนก็ต้องปริ้นออกมา proof ก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการทำฟอนต์เลือกฟอนต์เลือกขนาดนะครับ ถ้าเกิดเป็นสไลด์นะครับ ก็ลองดูตาม template นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมี template แล้วก็มีขนาดที่มันไม่ได้หนีกันมากนะครับ ว่าตัวที่เป็น title ใหญ่สุดในหน้าสไลด์เนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ที่เหลือก็ลดหลั่นลงมานะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ แต่ว่าอย่างตัวที่เป็น present เนี่ยก็ต้องคำนึงถึงว่าการดูหน้าจอนะครับของเรากับขึ้นหน้าจอใหญ่เนี่ยมันจะมีความใกล้ความไกล ความใหญ่ความเล็กเนี่ยก็ต้อง test ทุกครั้งเหมือนกันสำหรับการดีไซน์นะครับ โอเค ในเรื่องของการเลือกสีแล้วก็ตัวอักษรที่เหมาะสมนะครับ ก็คือหลักสำคัญก็คือต้องอ่านง่ายแหละนะครับ แล้วก็สีพื้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นสีอ่อนเนี่ยก็ต้องใช้หนังสือเข้มนะครับ ถ้าเกิดเป็นพื้นเข้มตัวหนังสือก็ต้องอ่อนนะครับ แล้วก็สอดคล้องโทนมันต้องสอดคล้องกันกับงานดีไซน์โดยรวมนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบโทนร้อนโทนเย็นตัดกันแบบจ๋าๆเลยอย่างเงี้ยมันก็จะดูไม่กลมกลืนไม่เป็นเอกภาพนะครับ แล้วก็ ตัวหนังสือเนี่ยก็อย่าจ้าเกินไป เช่น สมมติว่าพื้นแดงแล้วสีเขียวเนี่ยครับ แล้วเป็นหนังสือเล็กเนี่ยมันแสบตาและอ่านยาก หรือว่าถ้าเกิดพื้นเรามีสีแดงเข้มแล้วใส่ตัวหนังสือสีดำไป มันก็จะมีความอ่านยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงความมืดความสว่างด้วยนะครับ แล้วก็สีจะตัดกันจนเกินไปนะครับ แน่นอนก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีข้อยกเว้น เช่นบางทีเราไปทำงาน art เงี้ยนะครับ มันก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูบริบทของการนำเสนอบริบทของการนำไปใช้ด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็คือเอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกของตัวอักษรเนี่ยมีทั้งตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้นะครับ พวกนี้หลักการใช้งานคือต้องประหยัด ประหยัดแปลว่านะครับเราจะต้องใช้ตัวที่เป็นพวกอักษรเอฟเฟกเนี่ยให้น้อยนะครับ เราสังเกตเห็นนะครับ มุมสุดเนี่ยเป็นหน้าเป็นเรื่องของหนังสือครับ detail ของหนังสือข้างในเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าตัวหนังสือที่เป็นตัวหนังสือตกแต่งหรือ decoration เนี่ยมีแค่จุดเดียว 2 จุดแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็มีเอียงบางจุดนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นฟอนต์ปกตินะครับ หรือถ้าเกิดเป็นลักษณะของตัวที่เป็น หน้าปกอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็น สื่อสิ่งพิมพ์นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมี heading แค่แบบตัวหนึ่งที่เหลือตัวเอียงตัวอะไรมันจะไม่เยอะมากนะครับ เน้นเป็นบางจุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็สีที่เราใช้สำหรับตัวหนังสือครับ ก็ต้องสอดคล้องกับงานดีไซน์โดยรวมนะครับ เวลาทำพวกนี้นะครับ พวกเอฟเฟกเนี่ยให้นึกถึงหนังสือนิตยสารที่เราอ่านนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเขาไม่ได้ใช้ตัวเอฟเฟกพวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับ จะใช้เน้นนะครับ เป็นบางจุดในการสร้างจุดสนใจในการดึงดูดสายตาแล้วก็อ่านง่ายเฉยๆ พวกไฮไลท์พวก title นะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของการใช้ตัวที่เป็น Typography หรือฟอนต์นะครับ ก็สามารถกดติดตามได้ที่ Line vgrowth นะครับ เรื่องของคอร์สในการเรียนต่างๆ หรือพวกข่าวสาร YouTube อัปเดตใหม่ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ